สบายดีเนาะมาในมาทาแขกเนาะมาดินน้ำโง่ซะว้ามาได้เวียงคนีเขากระไปทายเรอตอนกินเขาออกมาจากเวียงเจมกับ่กูดเมนคุณแมีแด่ปวดข้าห้อนี่แปวดมาแต่ผักซีํำกันเบิร์งทีมงานผักซีเบิร์สบายดีจ้านา้องซ้าเบิร์็เป็นแฟนคอยแน่แล้วออั่อสบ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 อสอนบอสบอสบอนเออสบอออสบออสนอสอสออนบอ เดือนนึงต้องมือนยไปหน้ากุนก็มือนึ่งชาเดือนนึงเอาเดือนหนึ่งหน่อยนมือหนึ่งเขาอต้าเดือนหนึ่งมันจะครบมันจะครบีลยวมาดีนงโซเลยกับเนี่ยที่งานเขาบิ๊กเลยกบิ๊กปอมอแนวนี่ของนองไมเบบีเคแหเน้อเบบีเค ที่ตลอดนะพี่เอ๋ขึ้นอาซเนวะกุ้ยเนาะกุลยงข้รจซับเลยดียวนี่เนี่ยซ้ำ0ละส้ำร้0ยซ้ำร้อยำล้านซับออโหย่งัมันยังเกิดบริตบหมุกลุนนะมายามนอะบานพันอยู่นี่แหละยูทาแขกเป็นโมเมต์มาเราบนเฮียนซะเฮียนอยู่ทาแขกเฮียนยูทาแขก ให้นะไห้ตาจะกุมไปโดนกันย่าะว่าพื้นค่าเยี่ยนค่าหำเนาะมือบริเทพใบลาพักเป็นบริเทพใบลาพักของค่าเนาะไอเขานี่ยังเป็นเดเจมกับสั้นมากเราเพิ่นมีงานอยู่เวียงจันทร์แ่ะบั้นเกิดยังอยู่เด็กๆกันเจมก็นาะแม่แมนมากวันนี้มาหอดเพราะเขามาหอดหมู่บ้านนี่เอขามาหนอนเลยพาไปดินนนดินนี่แหละไอ้เขามากินข้าวหั่นเดิมกินเขาเขามาเกี้อยู่ทางแขกทางแขกงทานหลับแมนทานหลับหลับกอยซอยสีมาเลยอาจังเลย กระดาเฮาก็ยังว่านะจอกน้อยเฮาก็ะจังสีเดินทางของเมื่อปักเซกันเฉลยแบงนี่ยหญนี่จักโซ่ไอ้ยนี่นี่มาเพื่อนทีเจมี่เฮดบุตรเนาะจังทีมที่เ่าจังสีมันแก้ไขตัวนี้ไปมาหรือบอกอย่างเนาะบอกว่ามีดองเลยมีเฮดบุตรเป็ดบุ่นนั่นแจกเขาเออแจกเขาเพื่อนทีเจมวันที่อะไรบ้างที่สาวสาวเดือนเดือนเดือนนี้เนาะเดือนที่สิบองแล้วปีสองมะเสาว พราะว่าเขาชีเฮดบุญแจกเขาแล้วก็ใส่บาทในมือทัดมากเลยเมือที่ซีซีแมนใส่บาสแมนทัดมาคือชีมมีงานดองเขาตั้งานดองขึคือีมาคือจะได้ขึ้นมาเลยนะแ้่นอนประมาณของที่ซหาคือสีแมนซาหาลงกำ่นโนซนหรอที่ซเนาะซอหาลงกำ่านีดองมัเวซหมัมีงานริงมั้บอกว่ามีงานเลยมีดองนี่เฮามีดองเขาเด็กก็ดองมูดองเพื่อนท่านดีแลห โซเชียสสเปรดสเกลสวยไปดิบุญบาทห้าไปเด้อห้าไปเด้ออื่นบ้านอานาบ้านอ่อบ้านพันยูแถบเมนบ้านนาโผบ้านน้นนยูอนาสวรสด์เนาะสวรรด์เมืองปากซองฮานาหเนาะเมื่อก้ชอกอขาห้อเอาสวัขกขนประกซองเนาะชาวหองวันที่ที่่อยากจักแต้จะนอยไฮอกะเจอกันตอนอาหารขอมาเนาะตอนเมนูอาหารประกาศหิ่ประกาศที่ประกาศทึ่ อยูสัะดนี่นะยูไทยก็เสื่อสังวะเพื่อการจหนเฉืเออเขาอย่ี้แหลจ้งคือการจผักสมัยจ้วกเรลยตาเนื้อผักตาอก้าเขาจะเจอตอนเมนูใหม่เขาจะสุดท้ายตอนกินแต่ละคนกินจะเือนคกลิปกินคลิปนั่งลินเยอาให้นะให้ตาโดนแล้วอัพคลิปลงเนาะหนองม้นมคนศาไปคนนอาหารพ่อหมาเนี่ยมีิ่งสํำลานเนาะแล้วกเจลเจลบี มมามาตัวดิบตัวนี้บีว่าแแบบฮะบีว่าแแบบแบบเออเจอได้ได้บ่วะจะได้หานี้มากินเหมือนเดิมเป็นบ่ใช่แฉ่คือเก่าเนาะเพื่นหามประจำข้องไปหรอเปดีจันเตอร์นะโซนผ่านมาเพียช่องไอ้น้องมาเพียเ้าเป็นช่องไอ้น้องว่ากิน ตันนี้นองคือระนั่ขวดงอันนี้นาะกินนซุกนอมาแล้วนองซุกซุกขวดเลยบีนาะบีเอามาคมนะนมจับบีมาทำกันไหมกินอไรกินอะไรกินอะไาอยู่แกงนี่กินเบิรรู้สึกว่าช่วงหลังอยากดีเนี่ยเนาะ มมแอนคนเหลืองรถตัวั้นมันรถขนาดมันกันแป้งไม้กะลีได้วหมใปะปากการที่เออปากการที่นี้ก็อีกนสัว่าอยู่ไทยมานอก็จีเกิดจังหวะปากการนี้ปาคกาที่นีกันเหมือนกันบ่ปากการึดบ่ตบมาสองไม่เป็นตัวจะบีตุ๊บมยตบมาจบมาอ้ยมามาสวยได้มามาหอไดนี่นวมาทานกวาด เมนูเดียจะกินเบิกน่อกไยโดยกะเป็นแมวพันประจําเลยจะได้แส่บ็อกวยเลยกูะติ้งไปหลังมือด้วเลยนะฮะกูไปหลังมือด้วเลยกูบอกไงโอ้ยอกูยังอยู่อย่ยงกูกำลังลงมากเลอนี่เราไปตางกันนี่คืออาหารการกินฮอตสกินลวกปลาแค่มันหอนก็โมเปาถั่วยอจงสด ปวต้ <laughs> อเงเป้าเนี่ววเป้าวถัวยหญ่จังนะเป้านน <laughs> เจ็ดไหล่ด้โลกติกตอ <laughs> <laughs> อ่อเจ็ดลิงละไม่รอดงานกินแต่ละคน,นบบมีหน่มอรเบ้อสิจมขนนะมันคือปากีสานเนาะสองแฟนเราพากิน กำลังหน่อยอยู่บ้างไหมไายงูเมูดี่บ่มูแรงไปดิงูมาสู่เจ้าล้อลองมาเป็นแฟนกำลังหน่อยโซฟาหนาบ่พอใจนอเดือนหนึ่งประมาเป็นปีหนึ่งเลยโอ้ขอบใจขอบใจแรงเป็นแฟนปีหนึ่ง ปัหาเราะจไปเี่รับนเจอกอเหรออตนัข่อยเอมขอยเอมขอยเอมตระนักเอ้มก่อนแบบดินได้จับโจรในเอมเอามาเลิกนะคลิปหนอกไปไม่เกมแล้วก็งอยบเกมหรอกบดดินมันนี่คือก่อน เขาดินเกมแบบพับจี้เลยตายแต่กับเปิดใหม่มเกมได้เลยตายกับเปิดใหม่ได้เลยเปิดห้องใหม่ตลอดเนาะน้อทำละเราได้ยังไงวะได้หัว่าซีสตังงตัเียง แถววีเกอมันจะ Hell เป็นน้า100%เดี๋ยวชื่อเรือกไม่ทูไม่ทูว์ันนันต้องสวยหน่อยเอแต่เขาเนียมากเ่เลือไม่ทูก็สวยหน่อยมาว่าเพนี่แบบน่านกินแบบมีถวยถวยหน่อยสิแบบไต่เขาแล้วก็ไม่ทูวกินขาไปกินก็เขาอขอกินปกเป็นไม่ทูกีบก็เขาเจ้าสิเกียรติม,มนต้อ,มองมื่กินจะเกือมัน,น <c oughs> มันเหนื่อยวะมันเหนืยลอันต้องเป็นนะ

กม้ยเอ็มร้ยเออเอ็มลอยเกินยู่ไส้ีนยเห็นตลอดดอกโว้โคลาเหรอบนเสื้อเป็นโคูล่ามมีเลยมมีขาะเกินโคลาเอาโอ้แต่ยิ่เนี่ตรงไหไมาอหลเะมาตลอดดอกะพี่จะร้าเนาะเออมาได้มูมาได้ก็เยยินว่าโซ่คลาเนี่ไอเพชตาลัสนี่อ้าว ยูทางใช่เนาะเป็นทรงประแดงเนาะมันบอกมาให้เพื่นรอวของอ่าเพื่อาตัวจริงเนาะทรงหอยน่องซาซิมิกินเนาะโซฟาเนาะเอากระป๋อแล้วจะไปครับโซฟามาให้แก๊ดหนึ่งเนาะตำสิตั้มมาเนี่ยสิไเปอร์เซกินน้ำน่องเลวก็จิเป็นไปท่อไปยามเทาก็เออสี่คอร์สมาจากล็อคันหนึ่งให้ปรอันหนึ่งได้ได้ให้ผู้ดีเลยนะผู้ดีแล้วมาใส่ถ่ายรถทีนเมื่อตะเกือบเลย กี่ลอกเนาะของไอ้แปรแดกไอ้เพชรสาหรัสรอดคนฝากมากจากคนเองเน่ะคนส่งมาให้ตัวพนาแต่ทีมงานเท่ากับเสียกแน่ <c oughs> นอนไปกินก้นอนเ, <c oughs> เขามีโปรเจกต์ทำงานหรือเนาะเดี๋ยวหาที่ตาำไวโปรเจรกต์ับไอ้เพชรสารัดเนาะไอ้เพชรสารัดอยู่ฝั่งขวานคอลแลบคอลแลบคอลแลบโซฟาน้าคอลแลบกับเพชรสารัดกินมตำสมอยูอ่กลางหน้า อานักขดยันมี่หอกแวนัดน่ยันมี่บนจางสวเขาเปิดลานไงยันมี่ชีวานักขุดเทียบหรอแ้อนันพังไแล้วเดนนี่หมดบ๊บบ๊บไม่เปเอาเเมหกินไปโซ่กันไปเนาะโซ่อะไรเขาบอกจะโซ่ทางนี้เมือนเเลือดเลเลือดแต่น้ตอนหายหายนะเขาจะ แข่งเบอร์อย่างนี้เนาะแก้วแปมเพอแะจวต้องกินครูครับสำหรับสำหรับมีเดียมแร่มีเดียมแร่ครูซ <c oughs> ะอันนัน่นเนาะพูดแบบแบบเป็นเตจโนยังมีเดียมแร่มักเือร์เนาะมักเือแร่มักกินคูก่กัน เพืกิมหะเาย่งอยากลองเมากินแบบเเขากินไหนอยบอกอะไกันมังห่มองหะต้มค้มเหมือนดกาผักใส่นะอืออืยนบใส่ป่ะเมหะักใส่คุยใส่น้ออยู่บางผักสอผักใสอยู่อยู่ไถ่ได้เพื่อนนะแม่บอกเออมะละมงห่าเพออยากกินผักไส้เหาบอมะละาบุอกมงหาบอเกิมะละ หี่ยมดมาละมาละพี่น่ถ้าเาเก่งมาช้างกินเนี่ยสิบอกมาช้างกินนักเรื่อด้แต่ว่าพ่อแม่ใช้ง่อยควยเหี้ยนไมปุ๊กเบิ่อทุกคนแต่พ่อม่อ่านออกที้นอ่านออกอ่านออกกับไปรย้ ไอ้ไอ้ไอกูเกิดนอซอยมเหมือนไม่ใช่ไอ้กูเกิดนอซอยกินยั้งหัวออกกูเกิ็ก็บอกตลอดไอ้นั้นเราใจดีใจดีซางมาเพื่อเอานงินความสะดวกแบบว่ามาต้องไปเนี่อันนั่นเอาเอาตัวสู้ถึงแสบเลยตัวสู้ถึงแสบท้ายไปนั่งเลยมั้ยกินตัวนี้ท้ายไปนั่งบนเรือนไปล่าเลย คลิปบังเกนนี่นีจำพีดีหน้าเลมมันแบคลิปบังเกนิบารารคดีเลยนะบีแดงัานเมเลยปซมุ่งหนึ่งน้นาทีบีมีปะซมโมงเองมีนะโหมไ่มีบมีบ่มีนี่นนบ่ิ้ำตีสมศนหอกหาชิปมปาชิบไปบพิปองประมาณหาิปนะลิมองมันอาจจะเน่าแน่นอน่าคที่คนเสร์มันจะเน่าหาิปกินยังตรรมดาประมาณสิปไปหรือสาทงทีเนี่ย <c oughs> มืลหนึ่งมาวางใส่นีเลยฮะผ <c oughs> ักสมสเสฉวนเซตตักันเ in ลยวอนนีเนาะเข,ขาลูกใหญ่กินแล้วอะขอปิดคลิปเนาะเพราะว่าบดเลยท้ายมาหลายวันแล้วมีแต่นอนพักผ่อนมาไรเม็นไงเดี๋ยวเจอกันนะอีพีหน้าเนาะเอาจังสิเห็ดบางทีเห็ดคอนเทนต์เมื่อบาทเนี่ยดูจะมาซักเนีาะเขาอินนิ่งข่าวว่าอยู่กุญช่างถูกก็ปั่นปั่นปั่น ปั่นหองเห็ดหน้าแสงเนะาะเห็ดก็สิไทก็สิไทเบื้องนั้นเป็นยังไงน่ะเข้าปัน่นเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย